สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้จะนำทุกท่านมาชมวิธีการเพาะเมล็ดน้อยหน่า วิธีการเพาะเราจะต้อง เอาคีม หนีบนะครับ ให้ ให้ส่วนนี้แตกออกครับส่วนนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องไปแช่ในน้ำประมาณสิบนาที นะครับแล้วค่อยไป ลงถุงชำนะครับ น้ำต้องเป็นน้ำอุ่นนะครับนั่นก็คือ เป็นน้ำเย็นนะครับหนึ่งแก้วผสมกับน้ำเดือดหนึ่งแก้วเอามาผสมรวมกัน แล้วเราก็เอาไปแช่นะครับ ใช้เวลาสิบนาทีแล้วค่อยไปลงเพาะชำ ลงถุงนะครับ ถุงเพาะชำก็ประกอบไปด้วย ดินสามส่วน แกบ แกบเผานะครับแกบดำอ่ะหนึ่งส่วนแล้วก็ ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน ผสมคลุกเข้ากันแล้วก็ เป็นวัสดุเพาะชำนะครับแล้วเราก็นำไปชำ นี่แหละครับสมาชิกครับ ผมใช้คีมนะครับ หนีบแล้วก็ให้เขาเปิด เปิดเปลือกนะครับลักษณะก็จะเป็น ดูตรงกลางของจอนะครับ นี่แหละครับ แล้วเราได้อย่างนี้เราค่อยไปนำไป ใส่ถุงเพาะชำนะครับ นี่ครับสมาชิกครับ ดูรอย ที่เขาปริออกนะครับอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางของจอนะครับ ต้องเอาคีมหนีบนะครับให้ปริออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงกลางของจอนะครับ เห็นรอยปริไหมครับ พอได้อย่างนี้ค่อยนำไปแช่ในน้ำสิบนาทีนะครับน้ำอุ่นนะครับ นี่แหละครับสมาชิกทอฝันการเกษตรนะครับเราก็จะใช้ คีมเนี่ย หนีบนะครับ หนีบเพื่อให้มัน เกิด เสียงดังเปาะนะครับ เนี่ยแล้วก็ ออกมาแล้วเห็นไหมครับ หมายถึงว่าเปลือกได้ กระเทาะออกมาแล้วนี่แหละครับก่อนที่เราจะนำ เม็ดไป เพาะชำนะครับเราจะต้องทำอย่างนี้นะครับ ครับสมาชิกครับบางคนอาจจะสงสัยว่าน้ำ อุ่นนะครับ ทำยังไงก็คือ นี่ครับ เราก็จะเทน้ำ เดือดนะครับ หนึ่งแก้วแล้วก็น้ำอุ่น โทษทีครับน้ำเย็นหนึ่งแก้ว ลงไป ในตัวนี้ครับที่ว่าจะแช่สิบนาทีก็คือเมล็ด นะครับ ผมก็จะเทน้ำเย็นก่อนนะครับ แช่ไว้สิบนาทีนะครับ อ่าเป็นเมล็ดแข็งนะครับเปลือกแข็งก็เลยต้องใช้น้ำอุ่น ถ้าเปลือกบางเราใช้ อ่าน้ำเย็นนะครับ ผมก็จะใช้อันนี้รองมือหน่อยเพราะว่าร้อน นะครับใช้ผ้า ก็เทลงไปเลยนะครับนะครับ ก็จะเป็นน้ำอุ่นนะครับ ก็ น่าจะเป็นน้ำอุ่นห้าสิบองศานะครับเซลเซียส เพราะน้ำปกติเอ่อ ก็ประมาณ ศูนย์องศาเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะ ก็ห้าสิบองศาก็น้ำเย็นหนึ่งแก้ว นะครับน้ำ เขาเรียกว่า น้ำเดือดนะครับหนึ่งแก้วผสมเข้ากัน สองแก้วแล้วแช่ไว้สิบนาทีนะครับ แล้วค่อยไปลงอ่า ถุงเพาะชำนะครับ ครับผมหลังจากที่เรา แช่ เป็นเวลาสิบนาทีแล้วแช่เมล็ด น้อยหน่า เราก็จะเตรียม วัสดุเพาะนะครับซึ่งประกอบไปด้วยดินสามส่วน แกบดำ หนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน เอามาผสมคลุกเคล้ากัน วัสดุเพาะ ท่านอื่น สะดวกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ บอกเพื่อเป็นแนวทาง เสร็จแล้ว เราก็จะ นำ เมล็ดน้อยหน่าที่เราได้แช่เมื่อเมื่อสักครู่นะครับเป็นเวลาสิบนาทีนะครับ อ่านี่แหละครับ ก็จะเอามาใส่ใน ถุงเพาะนะครับ โดยผมจะใส่ สี่เลยนะครับ เพื่อ กัน การไม่งอกนะครับ ถุงนี้จะลองใส่สองดูนะครับสองกับสี่ แต่ถ้าเขาได้ขนาดแล้วค่อย แยกนะครับวิธีการใส่ก็ให้ใส่ในแนวแนวนอนลงไปเลยนะครับ แนวนอนอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะ ดันของเขาขึ้นเองนะครับ นะครับวางเป็นแนวนอน จะทำให้ดูสักสอง สองถุงนะครับ ให้ลงไปสัก เส้นหนึ่งนะครับ ไม่ถึงเซนนะครับ นะครับเราก็จะกลบ แล้วก็ไปรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเขางอกนะครับผมจะอัปเดตให้ ให้ดูนะครับว่างอกจริงไหมตามที่เราได้ ใช้วิธีการ ที่ผม ได้แนะนำใน ช่วงต้นต้นคลิปนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับการทำเกษตรง่ายๆก็เริ่มจากการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ไปซื้อ น้อยหน่าที่ตลาดแล้วก็มา กินแล้วก็เหลือเมล็ดไว้แล้วก็มาเพาะเสร็จแล้วพอ เขาโตขึ้นมา เราก็นำไปปลูกนะครับ น้อยหน่าจริงหนึ่งปีก็น่าจะออกลูก ให้ได้รับประทานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์สวัสดีครับ